สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์ฅนภูธรนะครับ คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอพุทธิสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ที่วัดพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์หรือวัดศรีษะแรดนะครับ ข้างหลังผมมันเป็นพระอุโบสถครับ พระอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์นะครับผม ส่วนข้างบนยังเป็นยังไงบ้างครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับนี่คือพระอุโบสถครับของที่ประดิษฐาน พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ครับ ใครที่ พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์นี่มีชื่อเสียงในด้าน แต่ก่อนครับผมเป็นเด็ก จะมีชื่อเสียงในด้าน ใครที่ต้องการจะดื่มเลิกเหล้าเลิกสุรานะครับ จะมาขอพรแล้วก็มาสาบานกับหลวงพ่อนะครับ เจ้าใหญ่วัดหงษ์ครับ ก็จะสำเร็จทุกรายนะครับผม ข้างบนนะครับ จะเห็นมี ประชาชนครับ มากราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมากนะครับ นี่ครับ ก็จะมีประชาชนครับที่นับ คือศรัทธาแล้วก็ประชาชนที่อยู่ บริเวณใกล้ๆนะครับ แล้วก็คนพื้นที่ครับมากราบไหว้บูชานะครับ ผมพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์นะครับ คุณลุงครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับพอดีทำช่อง YouTube
ทำอะไรล่ะ
ขอสัมภาษณ์พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์นี้สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
โอ้เป็นพันปีแล้วลูก
พันปีใช่ไหมครับ
ครับแต่ผมเกิดมาก็ยังไม่รู้เลยว่าแกเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ผมก็65แล้วไม่รู้
ครับ
นานคงจะนานอยู่เป็นพันปีอยู่
พันปีครับ
ว่าอยู่นาน ที่มีนอแรดอยู่ตรงนั้นก็เป็นนอแรดเหมือนแต่ก่อนนะแรดมาตายอยู่พุทธิสงฆ์
อ๋อ
อยู่บ้านศรีเสแรดมันเป็นนอเขาแล้วหลวงพ่อแล้วมาแกะออกให้เป็นหลวงพ่อพระที่ครอบไว้ไง
อ๋อ
นะที่ครอบไว้นะเป็นนอแรดนะ
อืม
ไม่ใช่ไม้นะ
ที่อันไหนสุ่มใช่ไหมอันไหนสุ่ม
เออนั่นแหละที่เขาครอบไว้
แล้วองค์พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์คือองค์ที่เป็นประธานเนี่ยใช่ไหมครับ
ว่า องค์ใหญ่เลย
องค์ใหญ่เลยใช่ไหม
แต่ก่อน มัน เสียนขาท่านจะเป็นผ่อนหมด
อ๋อก็นี่
ก็เลยมาบูรณะใหม่
บูรณะใหม่
ครับ
ถ้าจะมี ในอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ในด้านไหนครับ
คือมันก็แกไม่ได้นั่นหรอกคือความในใจของเราศรัทธาหลวงพ่อเวลาบวชที่แกก็ทันทีเวลาของหายเรามาสาบานกันก็มาวันเดียวก็ได้
อ๋อ
อย่างนี้นะแบบได้คืนเลยนะ
นั่นคืออะไรใช่ไหมครับ
เออ ก็แกก็จะบนบันดาลได้อะไรก็ไม่รู้ของพระบารมีของแกเนาะ
ครับ
ก็ได้อ่ะมันจะไม่มีอะไรหรอกได้เลย
ครับ ส่วนมากที่เขามาบนนี้บูชาเขาต้อง ใช้อะไรเป็นเครื่องบนครับ
บน มีดอกไม้มีเงิน999 บาทพวงมาลัย99 พวงใครเอาหนังก็เอา
อ๋อ
เอาไข่มาก็ได้399ก็ได้อย่างนี้ได้หมด
ครับ
จะแล้วแต่เขาศรัทธาเขาเอาแนวไหน เอาแต่เงินก็ดี
ผมได้ยินว่าแต่ก่อนมีคนแบบ เลิกจะเลิกเหล้ามันก็ต้องมาสาบานตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ต้องมาสาบานอยู่ที่
อ๋อ ครับผม
สาบานแล้วก็หยุดเลยนะ
ครับ
ถ้าใครบวชแล้วไม่เชื่อฟัง ที่เราพาสาบานแล้วไม่เชื่อฟังจะมีอาการต่างหากผมไม่ได้ว่าหลวงพ่อใหญ่พูดอย่างนั้นนะ
อืม ครับ
คือจะเห็นเป็นอาการของตัวเองเลย
อ๋อ
คนจะออกเหลืองหน้าซีดพอมาหาผมเพราะว่าถอนคำสาบานไหมตาถอนคำสาบานให้ยายนี่ตอนหลังมาเดือนหลังมาสุขภาพดีขึ้นเลย
อ่า อ๋อ
<laughs>
ครับ
ครับว่าไงครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับเมื่อกี้ได้ยินว่าคุณตานะครับ มีพระพุทธรูปที่แกะจาก นอแรดนะครับ นอแรดเก่านะครับผม นี่ครับ ครับ พระนอแรดสวยที่สุดในอีสาน นะครับพระนอแรดสวยที่สุดในอีสาน อ๋อนี่เป็นลวดลายวิหารเก่าหรือถอนปี 13นะครับ นี่โบสถ์เก่า ครับดูเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ทำจากนอแรดนะครับสวยนะครับ เก่านะครับ ไม่รู้สร้างแต่ปีไหนครับไม่ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ ครับ หลังจากที่ กราบขึ้นนมัสการพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมทุกท่านครับ ไปดูวัตถุมงคลของทางวัดนะครับผมคือที่ขาดไม่ได้คือเป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ข้างหลังนะครับผมก็จะมีเป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยกันเลยครับผม ครับตรงนี้คือเป็นที่เช่าวัตถุมงคลนะครับของทางวัดนะครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็นรูปพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ครับ เป็นรูปน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับขออนุญาตถ่าย YouTube หน่อยนะครับ ครับผม ตรงนี้ก็จะมีน้ำมนต์นะให้บูชานะครับ อ๋อมีพระคุณแผน พระเนื้อเงินลงยา
ไอ้นี่รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ทำเมื่อวานนี้
อ๋อเพิ่งปลุกเสก
ยังไม่ได้ปลูกเสก
อ๋อนี่เป็นปลุกเสกใช่ไหมครับ
ปลูกเสกเมื่อวันที่3 ตุลาเดือนหน้า
อ๋อนี่ทำเป็นตัวอย่าง
เป็นซุ้มขุนแผนตัวอย่าง
อ๋อ
เพราะว่าโรงจองเต็มหมดแล้ว
คุณเก้านครวัดหงษ์ศรีษะแรด นี่เป็นรุ่นใหม่คุณแผนแต่ยัง
ครับใหม่ล่าสุดเลยยังไม่ได้ปลูกเสกเลยยังไม่ได้ปลูกเสก
ไม่ได้ปลุกเสก อ๋อครับ นี่ที่พศเก่าไปเป็นเมนรุ่นไหนนะครับช่วยแนะนำด้วยครับ
พศที่เก่าที่สุดคือพศปี2542
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือ
อันไหน
รุ่น42
บอกคอยบอกเจ้าซื้อมาทั้งหมดนั่นวะ เอาไม่เอา ตลาดนี้เนาะหาโมไรเจ้าก็ได้
รุ่น42องค์ละ
ปีที่ 2นี่เก่าล่าสุดไอเก่าสุดที่ประจำอยู่ที่นี่เพราะว่าเก่ากว่านั้นไปอีกหมดแล้วไม่มีที่วัดไม่มีแล้ว
เก่าสุด ไม่มีแล้ว พระเจ้าใหญ่วัดหงส์เนี่ยผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับครั้งแรกเป็นคนลำไปมาศแต่ไม่เคยมา ในด้านที่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพิธหารที่เจอบ่อยๆเรื่องอะไรครับ
เจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เจออยู่ที่บ้านใหม่ชัยพจน์
ครับ
รถเกิดอุบัติเหตุวิ่งข้ามถนนไปชนไอ้ เขาขายตั๋วอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมมาจากไอ้เมืองพลใช่ไหมวิ่งมาผ่านเข้า
อืมครับ ครับ
เขาถามว่ามีอะไรดีเขามีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่วัดหงส์เขาโชว์ให้ดูเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหน
อ๋อ อ๋อ ครับ
เพราะว่าปาฏิหาริย์ของท่านมีมากมาย
อืม
มีปาฏิหาริย์ทุกรุ่น
ทุกรุ่น รุ่นตัวนี้รุ่นใหญ่พระเจ้าใหญ่รุ่นปี42มีพระเกจิท่านใดท่านปลุกเสกไปครับเนี่ย
ตอนปี42นี่ผมไม่ได้อยู่บ้านผมไม่รู้ว่า
อ๋อ ไม่รู้ว่าท่านใดปลุกเสก
แต่รู้ก็มีแต่หลวงปู่ฤทธิ์แหละองค์หนึ่ง
อ๋อ
หลวงปู่ฤทธิ์หลวงปู่ยิ้ม
ครับ
นาโพ แล้วก็หลวงปู่มี
ผมมี
ที่สารคามบ้านปาปอเขาเรียกบ้านปาปอ
ครับ
แล้วก็มีอีกใครก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านผมไปทำงานอยู่ที่
พระเกจิสายอีสานใต้นะ
ครับ รุ่นปี56นี้ก็สายอุบล รุ่นปี56คือรุ่นนี้ปี56นี่ปี56
อืม
นี่ปี56รุ่นเดียวกันแต่คนละเนื้อ
คนละเนื้อ
ใช่ อันนี้ทองละมู อันนี้ทองแดง นี่ทองเหลือง
บูชาแค่100เดียว
ใช่
อ๋อ
ถ้าที่วัดเนี่ย100 เดียวแต่ข้างนอกไม่รู้เท่าไหร่
ข้างนอกไม่รู้นะครับ
ใช่
พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์เนี่ยเป็นพระพุทธรูปโบราณประมาณกี่ปีแล้วครับ
เกือบ 2,000 ปีแล้ว
เกือบ 2,000 ปี
ครับ
ผมอ่านประวัติเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเนื้อผงใช่ไหมครับใช่ไหม
เป็นเนื้อว่าน
เนื้อว่านเนื้อ
ครับ
ผง
เป็นเนื้อว่าน สร้างตั้งแต่ค.ศ. 641
641
ใช่
โอ้
แล้วเสร็จเอาปี649
อันนี้เป็น รุ่น
อันนั้นพระกิ่งรุ่นมหาบารมีรุ่นเดียวกันกับตัวนี้
อ๋อรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน
ใช่รุ่นเดียวกันจากไอ้ ทองลำบูนไปตรงนั้นแล้วก็เนื้อกระเบื้อง
อืม แล้วก็
ปลูกเสกเมื่อวันที่14ขึ้น15ค่ำ เดือน11มีหลวงปู่คำบุหลวงปู่เก่งหลวงปู่อ่องอาจารย์สุริยันปลูกเสก
อ๋อ ปลุก นิมนต์มาปลุกเสกที่วัดเลยใช่ไหมครับ ที่อุโบสถ
ต่อหน้าพระเจ้าใหญ่เลย
โอ้ สวยครับเดี๋ยวจะเช่าไปสักองค์หนึ่ง เนี่ยเหรียญละ100ครับไม่แพงครับไม่แพง รายได้ก็บูชา จากการบูชาคือทำบุญกับทางวัดนะครับ ก็สวย องค์ละ100
หาหม้องถ่ายเลขก็บ่มีให้ไปถ่ายหม้องใด
เนี่ย
อันนี้ขอจ้ะขอซื่อๆ
ครับ
หม้องเขาไปนั่งเอาเลขหม้องใดกันนะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
เมียน
ขันน้ำมนต์ก็บ่มี
ขันน้ำมนต์นี่ต้องไปเบื้องข้างหลัง
กิ่งนวะ600
ข้างหลังพระเจ้าใหญ่ในไฟข้างหลังมั้งอยู่
เป็นรุ่น
ครับผม
ด้านทางทิศเหนือ จะมีตุ่มลูกเล็กๆอยู่หัน
ครับผมอ่านประวัติ
เนี่ยประวัตินี่คือมันจะให้เอาท้ายเอานะมันจะได้ชัดกว่ากัน
ช่วย ไปฟังนะครับ อ๋อครับ
เพราะมันจะละเอียดก็ผมเบานะเพราะว่าผมเบานี่มันสิบ่ถนัดปานใด
อ๋อ อ๋ออันนี้ครับมีประวัติ
นี่อาจารย์นี่คนนี้คือคนเบิกธรณีเบิ่งว่าประวัติหลวงพ่อใหญ่เฮาสั่งจากพศใดไปฮอดพศใด
อืม
นี่คือพ่อเสียนชื่ออาจารย์เสียนวรรณาจากสตูล
สตูล
แม่น
ครับ อันนี้คือ
ธาตุตรงนี้
ธาตุ
เนี่ย
คนสั่งพระ
อันนี้สร้างก้อนหลวงพ่อใหญ่7 ปี
อ๋อ
อันนี้มันเป็นชั้นที่3
ครับ
อันเก่านี่สิเป็นสถูป
ครับ
ประมาณเม็ด50
อืม
แล้ววันนี้ หลวงพ่อเขาก็มาสั่ง ปกป้องไว้เนี่ย
อืม ครับครับ
หุ้มไว้
มีประวัติ
<coughs> เนี่ยแมนวันนี้ที่เขาสิเริ่มจากนี่ประวัติ
อ๋อ
จากนี้ นี่เป็นคำนำอยู่ นี่ที่เริ่มจากหมองนี้เลย
อืมเล่มยักบาทนะครับเดี๋ยว
อันนี้เหลืออยู่นี่เหลี่ยมนี่เหลี่ยมเดียวไว้ถ้าเด็กน้อยมาขอประวัติหลวงพ่อใหญ่ก็ให้เด็กน้อยไปใช้เอกสารเอา
อ๋อ อ๋อ เอกสารเอาอ๋อนึกว่ามีจำได้
แม่น บอกครับไม่ได้จำนาย นี่ไรน้ำผู้คนที่มาสั่งแมนนี่
อืม ประมาณ 641โอ้ประมาณ641ปีนะครับ
อันนี้สั่งพศ
อ๋อพศ641แรกๆมันบ่ครับ
ครับ ไอ้มาปลุกเสกหลวงพ่อใหญ่องค์ที่ปั้นทำเด็จแล้วนี่เพิ่นสิมามีสามองค์นี่มานั่
อ๋อ
งปลุกเสกไอ้หลวงพ่อใหญ่เฮานี่
ครับครับ
มานี่ก็ เพิ่นนั่งปลุกแล้วก็หลวงพ่อใหญ่เฮานี่ตั้งในนามของหลวงปู่โลกเทพอุดร
อ๋อ
ว่าเราอาวุโสก็มูพรรษาแก่ก็มูไอ้สององค์นี้ก็เลยตั้งในนามว่าเป็นหลวงปู่โลกเทพอุดรมาก็ได้ตั้งพระเจ้าใหญ่
ครับ ครับ อืมอืม
วัดนี้สิมีนกหงส์สองตัวข้าเจ้าอันอยู่นี่เจ้าก็สิเข้าใจว่านกหงส์บินมาจากไสไปจากไสมาจากไส
อืม
แต่เก่าสิมีหนองน้ำอยู่นี่โกฟุตบอลโรงเรียนนี่
ครับครับครับ
เป็นทรงหวดหนึ่งเขาสิไหมเป็นทรง
อ๋ออยู่ตรงนั้นครับ
มวยบ้านเฮาเอิ้นนี่มวยทรงมวยหนึ่งเขา
ครับครับครับ
นกหงส์สิลงมากินน้ำนี่นกหงส์นี่นกหงส์ในเทพนิยายนี่ละ
อ๋อ ครับครับ
สองตัวผัวเมียสิบินลงมากินน้ำปีละเทีย
ปิดเลยเทีย
แม่น เวลามาปุ๊บนี่สิบ่มีส่งเสียงนกหนูปูปีกอิหยังสิมิดเงียบไป
อ๋อ
วันนี้ก็ มาจากนกหงส์สองตัวนี้มาจากภูเขาหิมาลัยแล้วก็มากินน้ำนี่มาพักกินน้ำนี่แล้วก็บินต่อไปภูเขาควาย
อ๋ออ๋อครับ
เป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำ
อืม
ก็ต่อมาก็เฮากับ ยุคหลังๆมานี่กับเพื่อวันไปเห็น ก้อนหินแบบเฮาเด็กน้อยเพิ่นเขียนไว้แบบภูผาแต้มแบบนี้ยังนั่นแหละ
ครับครับ
เฮามาเห็นเป็นเพิ่นเขียนรูปนกหงส์ไว้เฮาก็ได้ตั้งในน้ำของหงส์จนคู่นั่นก็คือว่าวัดหงส์
อืม อืมอืม อ๋อนี่วัดหงส์
แม่น
ครับ
วัดหงส์บ้านศรีแสนแรก
อืม
คือว่าหมองกะหมองนี่จะเก้านี่สิเป็นหมองแหดเหยียกตม เพิ่นเอิ้นซ้ำแหด
ไม่ถึงว่าไงครับ
แหดแบบว่า
ขี้ตมหลาย
แม่นแบบแรดมานอนตมนะ
คน เยอะ แรด
แม่น เพราะว่าข้างหลังของน้ำนี่จะเก้านี่สิเป็นหมอง แดดมันนอนน้ำบ้านเฮานี่สิเอิ้นหมองนี่
อ๋อ
เป็นหม่องซ้ำแหดนี่กลางบ้านเพิ่นเขาเจ้าสิเอิ้นตามยุคตามสมัยมันตะเก้านี่เพิ่นเนี่ยสิเอิ้นหนองขีหนองขีนี่คือหม่องแรดลงมานอนน้ำแมนแมนบัดนี้ก็ต่อมาอีกเพิ่นมา
อ๋อแต่ก่อนบ้านนี้มีแรด
ขุดพ่อซากแรด
ครับ
อยู่ข้างนี่อยู่ข้างเขาย้ายเสียหลายๆปิดท้องอยู่นี่เพิ่นสิใส่ตู้กระจกไว้กระดูกแรดมีโค้งกระดูกแรดอยู่หั่นเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อนี่ก็ตั้งในน้ำนี่บ้านศรีไชแลนด์นี่ตั้งในน้ำที่เขาเห็นชิ้นส่วนนี้
อืมอืม
ตั้งในน้ำวัด
ครับ
คือวัดหงส์บ้านนี่ตั้งในน้ำแรด
อืม
บ้านศรีไชแลนด์
ครับอ๋อ
นี่อันเก้านี่อันเก้าที่เป็นซ้ำนี่
อ๋อพุทธาภิเษก
อันเก่าที่เป็นสถูปแบบนี้ซื่อๆ
อ๋อเป็นตัวแบบซี่
แม่นอันนี้คือการย้ายองค์พระเจ้าใหญ่เฮานี่ ที่แรกนี่เพิ่นสิตั้งอยู่พุ่นวันนี้เพิ่นย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาบางสุดท้ายมาอยู่บางนี้
อืม
อยู่หม่องประจำปัจจุบันนี้คือว่าหม่องนี้นี่ผู้เพิ่นนั่งย้านได้นี่เพิ่นฮู้เพิ่นว่าหม่องนี้เป็นที่ของพระ
ครับ
เอียงก็ละไอ้พระสารีบุตรมานั่งกรรมฐานอยู่นี่
อืม
เพิ่นก็เลยได้อยู่นี่ก็ได้ตั้งอยู่นี่ชูมือมานี่ ที่เพิ่นว่าผุดขึ้นมาลอยน้ำมาว่าแมน
อ๋อ
คือหลวงพ่อใหญ่เฮาอยู่แบบนี้เอง
อืมอืม ครับ อ้าวผมเห็นเนี่ย มีรอยพระพุทธบาทของสมเด็จองค์ปฐมอยู่ตรงไหนครับ
อยู่หน้าตักเรา อยู่หน้าตักนี่อยู่หน้าตักหมอง อยู่หน้าตักหมองเราวางมือนี่สิอยู่หน้าตักนี่เลย
อืม ครับ อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปดูอีกรอบนะครับ
เข้าไปว่าได้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้เข้าไปนอกจากเพิ่นสิมีนั่น
อันไหนครับ
เทศกาลเปิดตั้งค่อยเฮาให้ค่อยเข้าไปเบิ่งได้ที่อันเป็นห้อยพระบาทในตักหน้าตักเราเนี่ย
อ๋อ ไม่
ถ้าเฮาขึ้นไปไหว้กลับนะธรรมดานี่ได้แต่ว่าเข้าไปสัมผัสองค์จริงบ่ได้
ได้ อ๋อ ครับผม โอ้เสียดายเนาะมีแค่เล่มเดียวเดี๋ยวจะเอาไปอ่านเนี่ยชอบผมชอบศึกษานะครับ ครับการเดินทางครับนี่นะนี่คือการเดินทางระยะทาง ที่เดินทางมาจากนะครับบุรีรัมย์ระยะทางประมาณ64กิโลเมตร จากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย21กิโลเมตรนะครับ การสร้างพระเครื่องเหรียญรูปไข่พระเจ้าใหญ่รุ่นแรกสร้างเมื่อ2497นะครับ ประมาณ200องค์หายากนะราคาน่าจะหลายหมื่นนะครับ โอเคขอบคุณคุณลุงนะครับที่ให้ครับผมที่ให้ข้อมูลนะครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูรอบๆบริเวณวัดนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับผม
เบิ่งเด้อเพราะว่าบ่หันจะมีกระดูกแรด
ครับหลังจากที่คุยกับ ท่านเจ้าที่ที่ดูแลวัตถุมงคลนะครับผมจะมี กระดูกแรดนะครับกระดูกแรด ที่เป็นที่ เขาเรียกว่า เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านครับหมู่บ้านศรีษะแรดนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับผม อันนี้คือนะครับกระดูกแรดใหญ่ตามตำนานนะครับ ที่ขุด พบเมื่อปี 2515 ครับอ๋อเป็นที่มาของคำว่าวัดศรี บ้านศรีสะแรดครับบ้านหัวแรด เป็นกระดูก เก่าซากเป็นนะครับ ครับ ผมยังเห็น ที่มีใส่กรอบพระนะครับแล้วก็วันวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ยังมีนะครับผม แล้วก็มีที่ดูดวงนะครับ ดูดวงนะครับ เมื่อคืนสงสัยฝนจะตกหนักนะครับนี่ น้ำท่วม ที่อ๋อนี่น่าจะเป็นที่ปล่อยนก อ๋อมีวัตถุมงคลด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่าย YouTube ด้วยนะครับขออนุญาตถ่ายครับ จะมีเห็นมีเป็นกะลานะครับกะลา อ๋อมีพระเครื่องหลวงปู่หลิวครับจากนครปฐมมาถึงนี่นะครับผมถึงบุรีรัมย์ครับ ก็ดี มีเต่า นี่ก็เป็นสมเด็จ พระพุทธจารย์โตนี่จะ ทำ พิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศบัวตูม ขออนุญาตครับอันนี้เป็นพระแท้ไหมครับหรือว่าเป็นพระแบบที่ทำ ที่ว่าสมเด็จพระจารย์โต อ๋อ ปกโพ มีหลวงปู่ทวด พิมพ์กรรมการ อ๋อมีพระหลายๆรุ่นนะครับผม
ครับ หลายหลวงพ่อหลายอาจารย์ครับทั่ว
อ๋อตรงนี้มีสร้อยพระให้จำหน่ายด้วยนะครับ สร้อยพระ มีหลายราคาครับมีหลายราคา ข้างล่างก็จะมีวัตถุมงคลพระเครื่องนะครับ อ๋อมีหลวงพ่อรวยครับหลวงพ่อรวยจากอยุธยาก็มาถึงนี่เลยครับผม
ตั้งไปตั้ง
ตอนนี้กำลังดังนะครับหลวงพ่อรวย
ไปคืนก็เลย เสาร์อาทิตย์ มื้ออื่นก็หยุดอีกนะ
ตรงนี้ก็จะเป็น มี เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ เบี้ยแก้ตะกรุด นี่น่าจะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์สำหรับพวงกุญแจนะ ตะขอช้าง งานศิลปะกระดูก ช้าง อ๋อหลวงพ่อคูณเยอะแล้วครับ
เอาอย่างอีกไม่นึงเอาอย่าง
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม ท่านใดที่มาบุรีรัมย์ครับอย่าลืมมานมัสการพระเจ้าองค์ใหญ่นะผม เจ้าองค์ใหญ่วัดศรีษะแรดนะครับ อยู่จากตัวเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ไกลครับประมาณ 40 กิโลนะครับ คลิปนี้ ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับโปรดติดตามช่องสไตล์คนภูธรด้วยนะครับ สวัสดีครับ